ทุกคนคะ คลิปนี้เป็นเพื่อนบ้านวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายน 2568 นะคะ เป็นคลิป 2 ตัวบนล่างนะคะคราวที่แล้วอ่ะ มันออก 52 ใช่ป่ะ แต่ว่าที่พวกเราทำกันได้อ่ะ มันเป็น 53 นะ ที่ใกล้เคียงที่สุด แล้วทีนี้มันก็หลุดใช่ป่ะ ก็เลยคิดว่าลองตามอีกสักงวดหนึ่งแล้วกัน เผื่อมันจะกลับมาเดินต่อนะคะ เพราะว่ามันหลุดแต้มไปแค่แต้มเดียวอ่ะ จะปรับสูตรก็ ถ้าจะปรับสูตรหรือจะกันนะ ก็อาจจะลดแต้มลงไปสักอันนึงนะคะ เรามาดูของงวดนี้กันนะ 3 บวก 4 เท่ากับ 7 นับไปอีก 1 ก็จะเป็น 8 ถัดมาด้านล่างนะคะ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 ก็จะเป็น 4 นะคะ อันนี้ 3 บวก 2 เป็น 5 5 บวก 4 เท่ากับ 9 นับไปอีก 1 ก็จะเป็น 0 ดังนั้นของวันจันทร์นี้นะคะ ก็จะเป็น 7 9 7 0 8 9 แล้วก็ 8 0 รอผลนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสูตรนี้หลุดอีกรอบนึงนะคะ เราก็จะทิ้ง แต่ว่าเราก็ให้โอกาสมันก่อนนะ เผื่อมันกลับมาเดินต่อนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชื่นชอบสูตรนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเห็นนะคะ แต่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ